ข่าวดังปังเล่าวันนี้นะคะ เกิดเหตุระทึกขึ้นในร้านหมูกระทะกลางเมืองสิงห์บุรีค่ะ เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีก็รับแจ้งเหตุยิงกันในร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งค่ะ ริมถนนสายสิงห์บุรีอ่างทอง ด้านหน้าร้านพบศพนายสุริโยอายุ สี่สิบ ปีนะคะ นอกจากนี้ก็ยังทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก สาม รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จากการสอบถามเจ้าของร้านหมูกระทะก็ทราบว่าเขาเพิ่งเปิดร้านจำหน่ายหมูกระทะได้เพียงแค่ สาม วันเท่านั้นเองค่ะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ปิดร้านแล้วแต่ว่าเขาแล้วก็ลูกน้องอีก สาม คน ในร้านยังคงนั่งรอรับผักสดที่จะมาส่งนะคะ โดยระหว่างที่นั่งรอก็มีการนั่งดื่มกันไปด้วยค่ะ ระหว่างนั้นค่ะ ผู้ตายพร้อมพวกประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะก็ได้ขับรถยนต์เข้ามา สอง คันด้วยกัน ก่อนที่จะชักอาวุธปืนไม่ทราบขนาดนะคะ กราดยิงเข้ามาในร้านค่ะ ซึ่งตัวของเจ้าของร้านเองก็วิ่งหลบหนีไปได้ทันนะคะ ส่วนลูกจ้างที่ชื่อนายอาร์มเนี่ยก็มีการชักอาวุธปืนออกมายิงสวนกับกลุ่มผู้ตาย จนกระสุนเนี่ยไปถูกผู้ตายจนล้มฟุบลงค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆของกลุ่มผู้ตายจะรีบขึ้นรถขับหลบหนีไปนะคะ และเขาก็มาทราบภายหลังว่ากลุ่มผู้ตายถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคนค่ะ ก็คือในไม้ถูกยิงเข้าที่หน้าท้อง แล้วก็ในออฟถูกยิงเข้าที่ขา ส่วนในอาร์มลูกจ้างที่ร้านก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสาเหตุการปะทะเดือดครั้งนี้ค่ะ นายสมถะเจ้าของร้านก็ยังไม่ทราบว่าทั้งสองฝ่ายเขาไปมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหรือไม่อย่างไร เพราะว่าเพิ่งจะรับนายอาร์มเข้ามาทำงานได้ไม่นานค่ะ หลังเกิดเหตุเจ้าที่ได้รวบรวมหลักฐาน แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายถึงสาเหตุและก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ โดยระหว่างที่มีการนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาตัวนะคะ เจ้าที่ต้องวางกำลังตำรวจเพื่อป้องกันการก่อเหตุล้างแค้นหรือว่าเอาคืนของทั้งสองฝ่ายด้วยนั่นเองค่ะ